สวัสดีครับ M Max Solar Cell จังหวัดพิษณุโลกครับ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับ เป็นคลิปพิเศษ เป็นคลิปแรกที่ลูกค้าสั่งเข้ามานะครับ ก็คือเป็นระบบไฟแสงสว่างโซลาร์เซลล์ เป็นหลอดไล่ยุงนะครับ เป็นหลอดไล่ยุงของคุณพี่ เป็นลูกค้าเก่านะครับ ที่เคยสั่งชุด control ของทางร้านไป เป็นของคุณพี่ชลธีนะครับ สั่งไปที่อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เป็นระบบ 12 โวลต์นะครับ แล้วก็ แต่ว่ามีชุดชาร์จเป็นระบบ 24 โวลต์นะครับ รองรับการต่อหลอด มากๆได้ถึงประมาณ 30 หลอดนะครับ ในส่วนของการชาร์จเนี่ยชาร์จเป็นระบบ 24 โวลต์ แต่ว่าชุดระบบไฟเนี่ยแยกออกมาเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นระบบ 12 โวลต์ ต่อแบตเตอรี่แค่ลูกเดียว แต่ว่าเราชาร์จในระบบ 24 โวลต์นะครับ ชุดนี้เป็นของคุณพี่ชลธีนะครับ สั่งไปที่ อุบลราชธานีนะครับ ต้องขอขอบคุณอย่างสูงนะครับ ตัวนี้เป็นหลอดทั้งหมด 12 หลอดนะครับ 2 4 6 8 10 12 หลอดนะครับ 12 หลอดทั้งหมดเลยนะครับ เป็นระบบ 12 โวลต์นะครับ มีระบบเซ็นเซอร์อัตโนมัติด้วย ก็คือเป็น photocell ท่านที่จะไปทำไล่ยุงฟาร์มงัว ฟาร์มแพะ ฟาร์มแกะ ฟาร์มไก่ ฟาร์มหมูนะครับ ที่ยุงมารบกวนสัตว์เลี้ยงของท่าน ไม่ว่าจะเป็นสุนัขนะครับ ไก่เลี้ยงนะครับ สุนัขหมาแมวนะครับ แล้วก็ฟาร์มหมู ฟาร์มงัว ฟาร์มแกะนะครับ ที่มียุงนะครับ มียุง มีสัตว์ มีแมลงต่างๆ ที่มารบกวนสัตว์เลี้ยงของท่านนะครับ ทางร้านก็จัดระบบไปให้นะครับ ตัวนี้เป็นระบบอัตโนมัติด้วยนะครับ เป็นระบบอัตโนมัติ เซ็นเซอร์ไปติดตั้งลักษณะห้อยแบบนี้นะครับ แล้วก็ยึดได้เลย ห้อยแล้วก็ยึดนะครับครับ ยึดในที่ที่แสงธรรมชาตินะครับ อย่ายึดใกล้กับแสงนีออนหลอดไฟนะครับ เวลาปิดเนี่ย ปิดปุ๊บเซ็นเซอร์ไม่ได้รับแสงแดดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหลอดก็จะสั่งเปิดนะครับ หลอดแดงแล้วครับ อันนี้เป็นหลอดไล่ยุงนะครับ แสงจะกัดตานิดนึงนะครับ เป็นหลอดไล่ยุงนะครับ อันนี้เวลาตอนเช้ามาได้รับแสงแดด ไม่ต้องคอยปิดคอยเปิดครับ ฟาร์มงัว ฟาร์มแพะ ฟาร์มแกะที่อยู่กลางไร่กลางนานะครับ ที่ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงนะครับ ตัวนี้เป็นอีกระบบหนึ่งนะครับ ที่ช่วยไล่แมลงไล่ยุงของสัตว์เลี้ยงของท่านนะครับ เวลาตอนเช้ามาเนี่ยก็คือเซ็นเซอร์ได้รับแสงหลอดทั้งหมดจะดับเองอัตโนมัตินะครับ ท่านไม่ต้องคอยมาปิดคอยเปิดนะครับ แล้วก็ตอนกลางคืนมืดนะครับ ผมปิดไว้ไม่ให้เซ็นเซอร์ได้รับแสงนะครับ จำลองว่าเป็นเหตุการณ์ในตอนมืดนะครับ สักพักหนึ่งนะครับ สักประมาณ 5-6 วินะครับ แล้วก็ หลอดจะทำการเปิดนะครับ เห็นไหมครับ หลอดจะเปิดเองนะครับ ตอนเช้ามานะครับ เซ็นเซอร์ได้รับแสงแดด เดี๋ยวหลอดก็จะสั่งปิดนะครับ ปิดเอง แล้วก็มีสวิตช์ที่เป็น manual ด้วย ก็คือสั่งปิดสั่งเปิดเองได้เลยนะครับ จากสวิตช์นะครับ ชุดนี้รองรับได้ถึง 30 หลอดนะครับ ก็คือแบต แยกชุดออกมาเป็นชุดละประมาณ 15 หลอดได้เลยนะครับ ก็คือชุดละ 30 หลอด แต่ว่าการชาร์จเนี่ย ชาร์จเป็นระบบ 24 โวลต์นะครับ ชาร์จเป็นระบบ 24 โวลต์นะครับ ชุดนี้ซึ่งเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับที่พิเศษเข้ามาที่ลูกค้าต้องการให้ช่วยแก้ไขปัญหาในเรื่องของระบบ แมลงนะครับแมลงที่มาก่อกวนนะครับมากวนใจสัตว์เลี้ยงของท่านไม่ว่าจะเป็นฟาร์มงัวฟาร์มแพะฟาร์มแกะฟาร์ม เลี้ยงงัวนะครับเลี้ยงงัวเลี้ยงแพะที่อยู่กลางไร่กลางนานะครับกลางป่ากลางเขาที่ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงนะครับชุดนี้เลยแนะนำเลยนะครับเพราะว่าเป็นชุดที่ช่วยแก้ไขปัญหาของท่านได้นะครับแล้วก็ข้อดีของชุดนี้ก็คือ ถ้าจะเพิ่มต่อหลอดเนี่ยหลอดละ100 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับหลอดละ100 กว่าบาทเท่านั้นเองท่านก็สามารถเพิ่มต่อพ่วงไปได้เลยครับท่านจะพ่วงไปกี่หลอดก็แล้วแต่ตามที่ท่านต้องการได้เลยนะครับอันนี้ทางลูกค้าสั่งเข้ามานะครับเป็นสายขนาด5 เมตรนะครับแต่ละหลอดเป็นขนาด5 เมตรแล้วก็ สายเมนอยู่ที่60 เมตรสายเมนวิธีการปอกนะครับ เดี๋ยวผมจะทำ mark ไปให้เส้นสีฟ้าเป็นไฟบวกนะครับสีน้ำตาลเป็นไฟลบสีฟ้าเป็นไฟบวกสีน้ำตาลเป็นไฟลบนะครับท่านก็แกะออกมาแล้วท่านก็ดู mark แต่ละเส้นนะครับเส้นที่มีขีดอยู่ที่สายเนี่ยครับ มีขีดอยู่ที่สายเนี่ยมันจะเป็นไฟลบนะครับต่อเข้าเส้นน้ำตาลท่านก็ปอกได้เลยครับปอกสายเมนแต่ละจุดท่านก็ต่อจ้ำพ่วงแต่ละจุดแต่ละจุดระวังนิดนึงนะครับอย่าให้สายช็อตกันนะครับถ้าต่อผิดหลอดจะไม่แดงนะครับท่านก็กลับสายใหม่นะครับให้ถูกนะครับถ้าต่อผิดแล้วก็เช็ควิธีหนึ่งนะครับบางทีตรงขั้วนี่ครับขันให้แน่นนิดนึงนะครับตรงขั้ว ขันให้แน่นนิดนึงนะครับท่านลองขยับตรงขั้วในกรณีที่หลอดไม่แดงนะครับอันนี้จะเป็นหลอดกัดตานิดนึงนะครับเพราะว่ายุงเขาจะกลัวแสงประเภทนี้นะครับซึ่งเป็นหลอดไล่ยุงโดยเฉพาะเลยขนาด9 วัตต์นะครับขนาด9 วัตต์เป็นหลอด12 โวลต์ขนาด9 วัตต์เป็นหลอดไล่ยุงโดยเฉพาะนะครับอันนี้เป็นระบบชาร์จนะครับในส่วนของการต่อแผ่นโซลาร์เซลล์ในส่วนของระบบชาร์จระบบชาร์จเป็นระบบ24 โวลต์นะครับมีสายอนุกรมแบตไปให้ด้วย ระบบชุดชาร์จเนี่ยต่ออนุกรมแบตนะครับแล้วก็ แผ่นเนี่ยต่อแบบขนานกันเท่านั้นนะครับ2แผ่นต่อแบบขนานกันเท่านั้นจะมีขั้วต่อแบบขนานไปให้ด้วยบวกเสียบลงกับบวกลบเสียบลงกับลบนะครับก่อนที่จะเปิดเบรกเกอร์ส่งการต่อภาพแต่ละจุดให้ดูก่อนนะครับเพื่อเป็นการป้องกันความเสียหายนะครับให้เกิดความถูกต้องด้วยนะครับให้ท่านส่งภาพมาในไลน์ให้ดูก่อนท่านใดที่ต้องการระบบโซลาร์เซลล์ on grid off grid ใช้ในบ้านหรือว่าเป็นระบบต่างๆนะครับระบบสูบน้ำ submerse หอยโข่งนะครับทางร้านยินดีบริการครับ 081 680 6051 ครับ 081 680 6051 ครับสวัสดีครับ